สวัสดีค่ะ มาพบกับเจนอีกแล้วนะคะในเจนนี่วังบุปผานะคะ โอเคค่ะ วันนี้เจนจะมาแนะนำซีรีส์จีนนะคะ เรื่องสามชาติสามภพตอนป่าท้อสิบหลี่นะคะ ผู้แต่งถังชีกงจือนั่นเองนะคะ โอเคค่ะ สามชาติสามภพป่าท้อสิบหลี่ คือนิยายเรื่องที่1ของนิยายซีรีส์สามชาติสามภพซึ่งมีทั้งสิ้น 4 เรื่องด้วยกันนะคะ ปัจจุบันคุณถังชีผู้เขียนเขียนออกมาแล้ว 2 เรื่อง ได้รับการแปลแล้วทั้ง 2 เรื่องนะคะ ได้แก่เรื่องที่ 1 นะคะ สามชาติสามภพป่าท้อสิบหลี่นะคะ เรื่องที่ 2 สามชาติสามภพลิขิตเหนือเขนยปวงเทพบรรพกาลต่างดับสูญ ปัจจุบันเหลือเพียงเผ่ามังกร เผ่าหงสา และเผ่าจิ้งจอกเก้าหาง ที่ยังคงเหลือทายาทรุ่นหลัง มหาเทพไปจือ จักรพรรดิแห่งเผ่าจิ้งจอก มี4โอรส1ธิดา ไป่เฉี่ยนธิดาเพียงหนึ่งเดียวผู้โฉมงาม กลับมีชะตาที่ไร้คู่ อายุสูงวัยถึง 140,000 ปีนะคะ รวมแล้วมีดอกท้อผ่านเข้าสู่ชีวิตเพียง 5 ดอก ดอกแรก ด้วยเป็นต่างเผ่าจึงมิอาจสมรสกัน ดอกที่สองหลงคิดว่านางคือบุรุษ กลัวตนจะกลายเป็นผู้นิยมไม้ป่าเดียวกัน จึงเปลี่ยนใจไปรักหญิงอื่นที่หน้าเหมือนกับนาง ดอกที่สามคือคู่หมั้นที่พ่อแม่หามาให้ กลับไปหลงรักสาวใช้ของนางและหนีตามกันไป ดอกที่สี่แอบรักนางมาหลายหมื่นปี โดยมิกล้าบอกรัก จนต้องพลาดโอกาสไป ดอกที่ห้าคือคู่หมั้นรายใหม่ที่พ่อแม่หามาชดใช้ให้แก่นาง ส่วนเนื้อเรื่องจะเป็นเช่นไร โปรดติดตามในคลิปถัดไปได้เลยค่ะ สำหรับคลิปนี้ต้องขอขอบคุณที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะ ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้เจนด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ